สวัสดีค่ะทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่ 3 เอาไว้ด้วยค่ะ เพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุด และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีกุมภ์ทุกท่านคะ มาฟังกันค่ะ ในช่วงวันที่ 14 ถึง 21 เมษายน ปี 2568 ดวงชะตาของท่านในช่วงระยะเวลานี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ คลิปนี้จะบอกการงานการเงินโชคลาภให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะ และจะบอกเรื่องความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้าด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะ เป็นอันดับแรก ชาวลัคนาและชาวราศีกุมภ์ทุกท่านคะ การงานของท่านในช่วงสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ การงานถือว่าราบรื่น คาดหวังสิ่งใดท่านจะทำสำเร็จนะคะ นั่นก็หมายความว่าถ้าท่านตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามในรอบ10 สัปดาห์นี้ ท่านสามารถทำได้ และท่านจะทำสำเร็จด้วย ท่านค่อนข้างที่จะมีความมุ่งมั่นและตั้งใจทำงานนะคะ อยากทำงานมีความกระตือรือร้น ไม่ค่อยมีอารมณ์เบื่อเบื่อเซ็งๆนะ เป็นช่วงที่ มีคนคอยช่วยเหลือท่านในเรื่องของการงาน การพูดคุยเจรจาต่อรอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม มักจะประสบความสำเร็จ มีข่าวดีเกิดขึ้นแน่นอน แต่จะเป็นเรื่องอะไรเท่านั้นเองนะคะ และที่สำคัญการงานของท่านจะได้รับข่าวดี จะได้ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ บางท่านอาจจะได้ริเริ่มทำโปรเจกต์ส่วนตัว ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่ท่านได้วางแผนมาแล้วในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ และสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งการเริ่มต้น และท่านก็เริ่มได้ดีด้วยนะคะ การเริ่มต้นถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดี ไม่ค่อยมีอุปสรรคมาก มีอุปสรรค มีปัญหาจุกจิกเล็กๆน้อยๆ แต่เป็นปัญหาที่ท่านแก้ไขได้ เป็นช่วงที่ท่านไม่ค่อยจะกลัวงาน ถึงแม้ว่าจะได้ทำ อะไรใหม่ๆก็จริงนะคะ แต่ ท่านจะมีความรู้สึกว่าอยากทำงานนั้น และท่านอยากจะ พิสูจน์ตัวเองว่า ท่านจะทำได้หรือไม่ได้ และท่านก็ทำได้ด้วยนะคะ ท่านใดที่ทำงานประจำจะได้รับโอกาสใหม่ๆจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ท่านจะได้รับมอบหมายให้ทำงาน บางอย่างเพิ่มเข้ามา และเป็นงานที่ท่านอยากทำด้วย คือพูดง่ายๆ มีคนให้โอกาสท่านด้านการงานในรอบสัปดาห์นี้ ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายนะคะ พยายาม หาไอเดียใหม่ๆมาช่วยส่งเสริมการขายมาช่วยกระตุ้นยอดขายนะคะในช่วงสัปดาห์นี้ ยิ่งวางแผนการขายแบบ รายวันได้ยิ่งดีวันนี้จัดโปรโมชั่นรูปแบบนี้พรุ่งนี้ท่านจะหาวิธีเรียกลูกค้าในรูปแบบต่อไปนะคะคือพูดง่ายๆขายไปวางแผนไปจะเป็นการดีที่สุดสำหรับท่านพยายาม จัดโปรโมชั่นเรื่อยๆเพราะว่าสัปดาห์นี้ท่านจะมีข่าวดีด้านการค้าขายท่านมีดวงได้ออเดอร์ที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ด้วยนะคะอาจจะได้จากลูกค้ารายใหม่หรืออาจจะได้ออเดอร์เพิ่มจากลูกค้ารายเก่าก็เป็นไปได้มันจะมีคำว่าได้เกิดขึ้นสำหรับท่านใดที่ค้าขายหรือท่านใดที่กำลังพูดคุยผลประโยชน์ บางอย่างอยู่อาจจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้น พูดคุยสำเร็จนะคะมันอาจจะมีบางอย่างที่ทำให้ท่านนั้นเกิดความไม่มั่นใจอยู่บ้างแต่ด้วยความที่ว่าท่านเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะกลัวอะไรนะคะ ไม่ค่อยจะกลัวปัญหาไม่ค่อยจะ กลัว สิ่งที่ท่านกำลังเผชิญอยู่เป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะทำงานเก่งลุยงาน นะคะหากมีปัญหาท่านมักจะรับมือได้แก้ไขกับปัญหาต่างๆได้สุดท้ายแล้วทำงานสำเร็จผลงานในสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะน่าชื่นใจเลยทีเดียวละตั้งใจที่จะพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามเข้าไปพูดคุยได้เลยนะคะจะประสบความสำเร็จในด้านของการเงิน การเงินของท่านในรอบสัปดาห์นี้ ท่านจะมีข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ การเงินเป็นสัปดาห์ที่ท่านหมุนเงินได้ดีเลยล่ะ มีดวงได้เงินพิเศษมีดวงได้เงินจากการพูดคุยผลประโยชน์มีดวงได้เงินจากการแก้ไขปัญหา นะคะมีคำว่าได้เกิดขึ้น ท่านใดที่กำลังรอคอยเงินจากบางสิ่งบางอย่างอยู่ท่านจะได้เงินนั้นมานะคะ หรือ หากการเงินมีปัญหาท่านจะมีทางแก้ทางออกสำหรับท่านใดที่กำลังวิตกกังวลใจว่ากลัวจะไม่มีเงินหมุนกลัวจะไม่มีเงินใช้จ่ายในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ขอให้ท่านคลายความวิตกกังวลใจได้เลยนะคะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ท่านจะหมุนเงินได้ค่ะมีดวงได้เงินพิเศษพิเศษด้วยนะคะจะมีเหตุการณ์ที่ท่านได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ถามว่าหากท่านอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง หรือว่าเสี่ยงลงทุนได้ไหมเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ได้นะคะแต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะนะ เสี่ยงแค่พอได้ลุ้นก็พอลงทุนได้แต่ให้ท่านลงทุนระยะสั้นๆและอย่าลงทุนเยอะแต่ว่ามีข้อแม้นะคะหากเมื่อใดก็ตามที่ท่านไม่มีความมั่นใจ อย่าลงทุนเด็ดขาดให้ท่านหยุดเอาไว้ก่อนเพราะว่ารอบสัปดาห์นี้ท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจกล้า มีความกล้าได้กล้าเสียพอสมควรนะคะ ฉะนั้นท่านจะต้องระมัดระวังการลงทุน แต่ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย ถ้าท่านจะซื้อสินค้าเข้าร้าน ท่านก็จะต้องเลือกดูสินค้าที่ ขายออกได้ง่ายๆ เรียกได้ว่าสินค้าตัวไหนที่โดดเด่นลูกค้านิยม นะคะ ขอให้ท่านซื้อตัวนั้นเข้ามา แล้วท่านจะระบายได้ไว มีเงินหมุนเวียนในธุรกิจร้านค้านั่นเองนะคะ สำหรับท่าน ใดที่ค้าขาย ถ้าท่านจะให้เครดิตลูกค้ายังไงก็พยายามดูนิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งให้ คือพูดได้ง่าย ให้เครดิตลูกค้าได้ แต่ท่านจะต้องพิจารณาเป็นรายๆไป อย่าไว้ใจลูกค้ามากนะคะ แม้แต่ท่านใดที่จะรับออเดอร์จากลูกค้าในรอบสัปดาห์นี้ ให้ท่านพยายาม ยังไงอะทำหนังสือสัญญาให้เรียบร้อยนะ เก็บค่ามัดจำจำนวนที่ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึง นะคะ เพราะเป็นสัปดาห์ที่ท่าน มันจะมีคนทำให้ท่านอึดอัดใจเรื่องเงินเงินทองทอง ฉะนั้นอย่าเพิ่งไว้ใจใครมากเรื่องของการเงิน อะไรที่ ทำแล้วจะเป็นผลดีต่อท่านให้ทำให้ละเอียดรอบคอบนะคะ การเซ็นเอกสารต่างๆ ก็ขอให้ท่านดูให้ดีๆ อ่านให้เข้าใจแล้วค่อยลงมือเซ็น เพราะว่าบางท่านอาจจะได้เซ็นเอกสารบางอย่าง อาจจะเป็นเอกสารเกี่ยวกับงาน หรืออาจจะเป็นเอกสารส่วนตัวก็ได้ในรอบสัปดาห์นี้ มันจะมีเรื่องตื่นเต้นเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมนะคะ เป็นเรื่องราวดีๆด้วยนะ มาที่ความรักของท่านกันบ้างค่ะ ความรักของท่านสำหรับคนโสดนะคะ สำหรับคนโสดในรอบสัปดาห์นี้ไม่หวือหวา เพราะว่าท่านไม่โฟกัสเรื่องของความรัก คือพูดได้ง่าย รักไม่ยุ่ง ขอตั้งใจทำงานหาเงินก่อนอะไรประมาณนั้นนะคะ และที่สำคัญท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขกับคน ที่ทำกับเพื่อนร่วมงาน มีความสุขที่ได้อยู่กับคนในครอบครัวอยู่กับบุตรหลานมากกว่านะคะสำหรับ คนมีคู่หรือว่าแต่งงานแล้ว มีครอบครัวแล้วชีวิตคู่ในรอบสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ไม่ค่อยมีเรื่องขัดแย้งกันมาก ได้ให้เวลากับคนในครอบครัว บุตรหลานจะทำให้ท่านมีความสุขค่ะ ค่ะขออวยพรให้ชาวราศีกุมทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ ถามว่ามีโชคมีลาภไหมมีนะคะ มีโชคลาภ แต่ว่า จะมาในรูปแบบของการงานหรือการเงินเท่านั้นเอง บางท่านมาทั้งสองเรื่องเลยนะคะ แต่ว่าอาจจะมาคนละเวลาเป็นอันว่าหากท่านนะคะ ตั้งใจทำอะไรก็ตามในรอบสัปดาห์นี้จะประสบความสำเร็จนะคะ มีข่าวดีเกิดขึ้น ขออวยพรให้ชาวราศีกุมทุกท่านโชคดีมีความสุข กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ